ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของคาวาซากิ ที่มีแฟนคลับสอบถามกันเข้ามาถึง แนวโน้มในการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์เข้าสู่ตลาดเมืองไทยในอนาคตจะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
Kawasaki is famous
หลังจากที่ Honda และ Yamaha ได้มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ระหว่าง Forza 300 และ Xmax 300 ภายหลัง Honda ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็น Forza 350 รวมถึง Suzuki ก็ได้มีการเปิดตัว Burgman 400 ร่วมวงไพบูลย์ด้วยอีกหนึ่งรุ่น ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ขณะนี้นะครับตลาดมอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กสกูตเตอร์นั้นมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัว กระแสนิยมของมอเตอร์ไซค์แนวนี้กำลังไปได้สวยทีเดียวครับ ดังนั้นแฟนคลับของคาวาซากิเองก็เลยสอบถามกันเข้ามาอยู่บ่อยๆว่า เมื่อไหร่จะมีบิ๊กสกูตเตอร์ออกมาแข่งขันกับเขาด้วย บางคนก็สอบถามถึง J300 ที่คุณผู้ชมกำลังชมภาพอยู่ในขณะนี้ครับ มันถูกเปิดตัวที่งาน EICMA Show 2013 เป็นโมเดลของปี 2014 ก็คือ พศ 2557 นับถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบ 8 ปีแล้ว J300 ไม่มีโอกาสเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอน เดิมทีคาวาซากิในยุโรปมีแผนจะพัฒนา J125 J300 และ J500 ในโฉมเดียวกัน แต่ภายหลังยกเลิกไปอย่างน่าเสียดายครับ สืบเนื่องจากว่าคาวาซากิในระดับโลกได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย และสิ่งหลายอย่างก็เลยเปลี่ยนแปลงไป การพัฒนามอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กสกูตเตอร์จึงถูกยุติบทบาทลงไปอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตาม ถ้าวันนี้คาวาซากิในเมืองไทย ยังเป็นของคนไทยอยู่เหมือนเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ผมบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าบิ๊กสกูตเตอร์ของคาวาซากินั้นจะแจ้งเกิดที่เมืองไทยของเรา ผลิตโดยโรงงานคาวาซากิที่เมืองไทย และก็ไม่แน่ครับว่าอาจจะเป็นฐานผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลกก็เป็นได้ คุณผู้ชมหลายท่านคงยังไม่ทราบกันนะครับว่าคาวาซากินั้นเริ่มต้นสร้างโรงงานในเมืองไทยตั้งแต่ปี 2518 หรือเมื่อ 46 ปีที่แล้ว โดยตระกูลของมนุมัยพิบูลครับสองผู้บริหารหนุ่มในเวลานั้นก็คือ คุณชาญชัย มนุมัยพิบูลและคุณปิติ มนุมัยพิบูลสองพี่น้องได้สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับคาวาซากิเมืองไทยเป็นอย่างมาก รถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นที่คาวาซากิมอเตอร์ญี่ปุ่นไม่มี แต่มันถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตลาดเมืองไทย เกิดขึ้นจากสองพี่น้อง มนุมัยพิบูลนี่เองครับ เริ่มจากรถครอบครัวอย่างตระกูลจอย ซันนี่จอย AX1 หรือ Max 100 และก็เชียร์ถ้าเป็นในตระกูลของรถครอบครัวกึ่งสปอร์ต หรือรถกระเทยนั้น เริ่มจากคอสโมมาเป็นทักซิโดลีโอ และก็ Leo Star รถครอบครัวยุคสุดท้ายก็คือคาเซ่ คาเซ่ฮิตรวมถึง ZX 130 รถครอบครัวที่มี CC สูงที่สุดในเมืองไทยสำหรับในกลุ่มสปอร์ตนั้นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าคาวาซากิเมืองไทยได้ริเริ่มเป็นคนแรกของคาวาซากิทั่วโลกในการพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆอย่างมากมาย หลังจาก AR 125 สเปคของญี่ปุ่น 125 cc หม้อน้ำคันแรกของเมืองไทย ก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ GTX 136 cc AR 140D หรือ Aerojet มาถึงมอเตอร์ไซค์ในตระกูลของ KR 150 Serpico 150 Victor 150 และรุ่นสุดท้ายที่มีการพัฒนาโดยคนไทยนั่นก็คือ ZX 150 เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 150 cc เปิดตัวในปี 2542 ทุกรุ่นที่ได้กล่าวมานี้เป็นการพัฒนาขึ้นจากความร่วมมือของญี่ปุ่นและคนไทย คาวาซากิสามารถต่อสู้กับ Honda Yamaha และ Suzuki ได้อย่างน่าตื่นเต้น โดยเฉพาะในกลุ่มรถสปอร์ตนั้น สามารถทำยอดขายได้เหนือกว่าหลายยี่ห้อด้วยกัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า คาวาซากินั้นอยู่อันดับที่ 4 ของตลาด แต่ว่ากลุ่มรถสปอร์ตนั้นสามารถเอาชนะ Suzuki แม้แต่ Honda เองในคลาส 150 cc ก็ยังไม่สามารถสู้กับ KR Serpico และ Victor ได้ Yamaha ที่แข็งแกร่งในกลุ่มรถสปอร์ตก็ต้องพ่ายแพ้กับ Kawasaki ในคลาส 150 cc แต่น่าเสียดายครับ ในช่วงปี 2540 วิกฤตต้มยำกุ้งทำให้คนไทยต้องขายบริษัทกลับไปอยู่ในการครอบครองของคนญี่ปุ่น มาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าหากว่านะครับวันนี้ยังเป็นของคนไทย เหมือนเช่นก่อนปี 2540 ผมบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าบิ๊กสกูตเตอร์นั้นจะถูกผลิตขึ้นที่เมืองไทยของเรา รวมถึงสกูตเตอร์ขนาดเล็ก หรือว่า automatic ตั้งแต่ 110 ซีซี 125 หรือ 150 ซีซีก็ตาม คงได้มีการพัฒนาออกสู่ตลาดเพื่อแข่งขันกับ Honda Yamaha และ Suzuki วันนี้เราอาจจะมี J350 หรือว่า J400 ออกมาท้าชนกับ Forza 350 และ Xmax 300 ก็เป็นได้ น่าเสียดายที่วิกฤตต้มยำกุ้งในคราวนั้นทำให้ Yamaha และ Kawasaki ที่เป็นของคนไทย 100% ต้องขายกลับคืนให้ญี่ปุ่น เรื่องราวประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างไร เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ